สวัสดีครับ วนกลับเข้ามากลางหมู่บ้านอีกทีเนี่ยนะร่วม2 อาทิตย์แต่ว่าดูระดับน้ำ ก็แปลว่าถ้าเป็นช่วงที่ขึ้นสูงสุดเนี่ยถึงชายคาเลย นี่อยู่กลางหมู่บ้านนะท่านผู้ชมฮะ โอ้โห สภาพก็จะเป็นอย่างที่เห็นคือถ้าอยู่2 ชั้นคงจะ มี คนเฝ้าบ้านสักคนหนึ่งแต่ส่วนใหญ่จะออกไปอยู่ข้างนอกเพราะส่วนใหญ่เป็นข้าราชการ ถ้าบ้านชั้นเดียวเนี่ยเขาจะมิดหมดคืออยู่ไม่ได้เลยที่เราเห็นอยู่ได้คือบ้าน2 ชั้น สวัสดีครับ อ้าวเจอกันแล้วนี่ไงบ้านอยู่ไหนอ่ะ ไหนบ้านอยู่ไหนอะยาย
อยู่โครงการ4นะคะ
ซอย 5 ของงาน 4
จ้ะ
เมื่อเช้ายังไงอยากจะพูดอะไรกับผม
ก็เห็นไม่มีอะไรเหลือเลยบอกจะให้มีอะไรมาช่วยบ้างเงินบ้านพัง
ไม่เหลือยังไงบ้างเล่าให้ฟัง
จ้ะ เสื้อผ้าข้าวของในบ้านไม่ได้เอาออกมาเลยพวกเครื่องใช้ของไฟฟ้าอะไร ก็ไม่ได้ออกมาค่ะ ไม่ได้เอาออกมาสักอย่างได้หลานมาคนเดียวค่ะ
หลานมาคนเดียวคือ
หลานเลี้ยงหลานอยู่รีบเอาหลานออกมากลัวน้ำท่วมหลานนะ
มันเร็วขนาดไหนเนี่ย
ตอนแรกมันก็ขึ้นช้าๆพอ เราไม่มีเรือนะคะไม่มีเรือไม่มีใครมาช่วยก็เลย ยืนดูเรียกเรือมันมาจริงแต่เขาช่วยบ้านใครบ้านมันนะ
มันมีคำเตือนให้เราย้ายออกไหม
ไม่มีค่ะเขาบอกว่าไม่ต้องตกใจ เอาอยู่รับอยู่ว่าไม่ต้องขนของหนีบ้านเขาบอกงี้ก็มันน้ำเขาว่าก็สอบทรายกั้นก็วิทน้ำออกอย่างเดียว
แกบอกมันไม่วิกฤตไง
ของอะไรอยู่ในนั้นหมดเลย
แค่ของข้างล่างหมดเลยไม่เหลือ
ไม่เหลืออะไรเลย
นี่ก็ได้ตู้เย็นไปหลังเดียว
เอาตู้เย็นไปได้หลังเดียว
ค่ะ
ที่เหลือทีวีอะไรหมด
ทีวีก็อยู่ข้างล่าง3 เครื่องก็หมด แล้วก็ตู้แช่เพิ่งซื้อมาเดือนนี้ ขายของ ก็กินอยู่กับลูก
อยู่กันกี่คน
7 คน
ทำไมเรารู้สึกยังไงช่วงที่ผ่านมา2 อาทิตย์เนี่ย
บอกไม่ถูกอ่ะบรรยายไม่ถูก
ทำไง
ไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะทำยังไง หมดทุกอย่างอ่ะ
ปัญญา
ส่วนน้ำแห้งก็ค่อยๆ
กว่าจะเริ่มใหม่ได้เนาะ
ทางโน้นอยากจะพูดอะไรไหม อ้าวเชิญ
ก็อยากจะพาไปดู
ก็คือว่าตอนนี้คือบ้านอยู่ซอย2แล้วก็น้ำท่วมก็ต้องไปอาศัยอยู่บ้านญาติแต่ทีนี้ว่าคือหลังจากที่น้ำลดแล้วเนี่ยรัฐบาลมีนโยบายยังไงคะที่จะช่วยตรงนี้
เรารู้ข่าวข้างนอกเปล่า
รู้ค่ะเมื่อเช้าก็ดูอยู่
ก็ให้ 5,000
อันนั้นทราบค่ะลงเรียบร้อยแล้วแต่ปีหน้าล่ะคะปีต่อๆไปอะค่ะคืออยากให้วางแผนนโยบายเลยเพราะว่า คือเราต้องอยู่ที่เนี่ยตั้งหลายปีแล้วตอนนี้มีความรู้สึกว่าวิตกจริตหรือก็แบบเหมือนจิตเหมือนแบบนอนไม่หลับทุกวันเลยเพราะว่าต้องไปอยู่บ้านญาติและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอยากจะซื้อบ้านใหม่เลยแต่ว่าก็ยังทำไม่ได้เพราะต้องส่งที่นี่อยู่ปีต่อไปไม่ทราบว่าจะมีนโยบายยังไงคะที่จะช่วยว่าจะทำยังไง
ยังผ่อนอยู่ใช่ไหม
ยังผ่อนอยู่ค่ะ
ผ่อนบ้านเดียวหรือบ้านชั้นเดียวหรือ
เป็นบ้านชั้นครึ่งค่ะ
ชั้นครึ่งตอนนี้อยู่ได้ไหมที่บ้าน
ค่ะ ไม่ได้อะค่ะ
บ้านชั้นครึ่งกู้ไปเท่าไหร่
ตอนนี้ก็เหลือประมาณ700,000กว่า
โอ้โห ผ่อนไม่ได้นิดเดียวอ่ะ
ทุกคนเหลือกันหมดเลยเพราะว่ามัน
เป็นล้านส่ง
อยากจะทิ้งยอมรับว่าอยากจะทิ้งแต่ว่ามันก็ต้องติดตรงนี้อยู่ตรงผ่อนเนี่ยค่ะแล้วคิดถึงว่าตอนปี51อะน้ำแค่ตาตุ่มพอปีนี้เข้าบ้านแล้วอีก2 ปีอะ จะอยู่ยังไงคือทุกคนอยากพูดอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
คือเรากลัวปีต่อๆไป
อนาคตเราไม่รู้เลยเพราะว่าไม่มีใครบอกมาพูดเลยว่าจะทำอะไรต่อไปมีแค่บอกว่าระบายน้ำออกระบายน้ำออกภายใน10 วันแต่ตอนนี้ทุกคนอยากจะพูดอย่างนี้แต่มันยังรวมตัวกันไม่ได้ค่ะพี่ ก็อยากให้รัฐบาลเห็นตรงนี้ด้วยอะค่ะ
จะพูดอะไรไหม
สาวจนแก่
ไม่เป็นไรกลางคืนนอนหลับไหมเนี่ย
นอนไม่หลับตอนที่บ้านก็ชั้นเดียวเหมือนกันหมด
ฮะ
ที่บ้านก็ชั้นเดียวหมดเหมือนกันนะ
นี่ผมคุยกับทุกคนมาถามกลางคืนนอนหลับหรือเปล่านี่ร้องกันหมดเลยเนี่ยอะไรเนี่ย ฮะ
มันหลับไม่ลงแล้วค่ะ
คือก็ถามว่ามันก็เวลาผ่านไปพอสมควรละ2 อาทิตย์ละ นะ ถามทุกคนเลยกลางคืนนอนหลับหรือเปล่าร้องไห้กันหมดเลยทำไมอ่ะ
ก็มันหมดตัวแล้ว มันหมดจริงๆ
หมดมันละลายไปกับน้ำหมด
มัน2 ปีแล้ว มันครั้งที่2แล้วเราคือจริงๆแล้วเราก็หนุนขึ้นหมดนะคะคิดว่ามันจะท่วมเขาก่อนมันเลยเข่ามานะ
คราวก่อนหน้าตรงนี้
เราก็คิดว่ามันพ้น
คือพวกเราก็กั้นกระสอบกันถูกไหม
ขากั้นหมดขากั้นแล้วก็ในบ้านก็หนุนขึ้นหมดกะว่าพ้นแล้ว
ไอ้กั้นกระสอบเนี่ยรถเลยออกไม่ได้เลย บางบ้านเนี่ย
ขนทรายจนไปคานเลย
กั้นหมายถึงว่าเรากั้นแต่ตรงประตูบ้านเราไงฮะแล้วก็ข้างในแล้วก็อุดท่อระบายน้ำเราอุดหมดทุกอย่างเลยค่ะ
ทำทุกอย่างแล้ว
ทำทุกอย่างแล้วอ่ะ
ทำทุกอย่างเลย
น้ำแห้งเราทำไงต่อ
ก็มันก็ต้องสู้กันไปนะคะ ทิ้งก็ทิ้งไม่ได้มันก็ต้องอยู่อะค่ะ
ติดนี้
นี่ต้องกู้เงินมาซ่อมบ้านแล้วเนี่ยไม่งั้นอยู่ไม่ได้นะ
ต้องซ่อมบ้าน
เมื่อกี้ไปดูเมื่อกี้ฝ้ามันยังหลุดออกมาแล้วเมื่อกี้ผ่านบ้านตัวเอง
เป็นไงเข้าไปดูมาเป็นไง
บ้านอยู่โครงการเดียวกับพี่เขาว่าฝ้ามันหลุดลงมาเห็นห้อยลงมาแล้ว
ห้อยหมด
เมื่อกี้ดูกันทั้งคันเรือนะ
ต้องกู้มาซ่อม เอาละเป็นกำลังใจให้
ก็เป็นหนี้เขาต่ออีก
เอาละเจอกันแล้วนะตะกี้บอกให้ผมเข้ามาผมเข้ามาแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากนะที่มาช่วย
นะผมเข้ามาแล้วนะ
ขอบคุณนะ ค่ะ
อยู่กันกี่คน
อยู่กัน6 คนมีคนแก่อายุ80คนนึงแล้วก็เด็กอายุ2 ขวบครึ่งนะคะ
อ๋อ
แล้วพอดีลูกสาวกับลูกชายก็ทำงานอยู่ข้างนอก ต้องไปเช่าบ้านเขาอยู่อะจ้ะ
ตอนนี้เช่าบ้านอยู่
จ้ะวันละ 280ไปนอนข้างนอกเพราะนี่ไม่มีไฟเลยอะจ้ะ
ก็ออกไป นอนข้างนอก วันละ280
วันละ280
ใช่ผมเข้ามามืดตื้อเลย
มืดนะคะกลางคืนไม่มีไฟอะค่ะต้องไปนอนข้างนอกกันนี่เพิ่งจะเข้ามานี่รถไปเยอะเลยค่ะ
นี่ถึงนี่เหรอถึงไหน
ค่ะถึงนี่
ไหนเล่าให้ฟังหน่อยมันถึงไหนยังไง
เนี่ยถึงเนี่ยนะตาเนาะที่เราขึ้นไปเนาะถึงเนี่ยค่ะ
วันหลังสุดท้ายมันประมาณแถวนี้
ประมาณนี้แหละค่ะ
ก็แปลว่าตอนอพยพเนี่ยน้ำขึ้นสูงแล้ว
สูงแล้ว
ขึ้นสูงครับเพราะว่าตอนช่วงเช้ามันขึ้นมาเลยผมก็นั่งดูอยู่พอถ้า11 นาฬิกาเนี่ยมันเริ่มรั่วแล้ว ลูกสาวผมเข้ามามันแค่คอแล้ว
ตอนนี้ที่ยืนอยู่เนี่ยออกไปนี่มิดหัวนะ
มิดค่ะเลยหัว
อันนี้ชั้นหนึ่งหมดเนี่ย
นี่ชั้นหนึ่งค่ะ
ชั้นล่างจากพื้นนะครับมาถึงเพดาน3 เมตรครึ่ง
3 เมตรครึ่ง
ตรงนั้นนะช่วงข้างล่าง3 เมตรครึ่งแล้วลงไปถนนอีกประมาณสัก50 เซนได้สรุปแล้วตอนนี้เกือบ3 เมตรกว่า
ตรงนี้3 เมตรกว่าเกือบ4 เมตร
ครับเพราะได้ถุนบ้านผมมัน3 เมตรกว่า
ใช่ นี่มัน2 อาทิตย์แล้วนะ
ครับแล้ว เราขึ้นมาตรงนี้ก็เกือบ5 เมตร
ก็ดีใจที่ว่าเข้ามาถ่ายทอดให้เห็นทั่วถึงกันที่จริงปี51น่ะไม่มีข่าวออกเลยอะค่ะผมก็ท่วมอยู่แต่เขาว่าบอกเป็นหมู่บ้านเศรษฐีอะไรอย่างเงี้ยน้อยใจชาติเนี่ยก็ผ่อนเหมือนกันนะคะผ่อน เป็นเดือนเหมือนกันนะเป็นข้าราชการนะคะก็เอาเงินเดือนมาผ่อน
ปีหน้ากล้าอยู่ไหม
ก็ต้องอยู่ไม่รู้จะไปซื้อตรงไหนอยู่อะค่ะ
อยู่เพราะว่ามันก็ใกล้จะหมดแล้วด้วย
มันก็ต้องอยู่บ้านเราอะเนาะ
อยู่มาเกือบ7 ปีแล้ว
ไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องอยู่
ตั้งแต่สร้างหมู่บ้านครั้งแรก
ไม่มีจะเอาเงินก้อนไหนที่จะต้องไปซื้อแล้วก็ต้องเนี่ยอยู่ไปอะค่ะท่วมก็ขึ้น
ปกติก่อนออกไปบอกมันว่ายังไงอ่ะ
บอกเฝ้าบ้านนะเดี๋ยวแม่ออกไปข้างนอกก่อนเดี๋ยวกลางวันเอาข้าวมาให้กินเฝ้าบ้านดูของไว้ จ้ะเขาก็คอยเวลามีคนมาเขาก็เห่า เนี่ยจ้ะแค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณมาก
เป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากที่มาช่วยดูแลช่องสามขอบคุณมากค่ะ
นะ เป็นกำลังใจให้ลุง
ครับครับ